วันนี้ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ มาหาชมวิวในช่วงค่ำเนาะ เป็นหนุ่มตีเป็นสาวมวยทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านตรงข้ามก็คือพระปรางวัดอรุณในยามเย็นนะครับ โอ้โห สวยงามครับทุกคนนี่ครับ สุดยอดเนาะนี่ครับพี่น้อง ร้อนแรงข้ามปีนะครับ ซอยประตูนกยูงครับ นี่ครับด้านนี้ก็เต็มเต็มครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะพี่น้องนี่ครับ เป็นหนุ่มตีเป็นสาวมวยทั้งนั้นครับ ร้อนแรงสุดๆนะครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ โอ้โห ภาพยามเย็นนี่ช่างสวยงามซะเหลือเกินครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นบ้านฝรั่งครับ โอ้โห กองบักใหญ่ครับ คิดว่าเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพเนาะนี่ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห กล้องใหญ่จริงๆ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นบ้านฝรั่งเป็นสาวหมวยครับ วันนี้ก็เต็มเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาหาชมวิวในช่วงค่ำเนาะอยู่ที่ ซอยประตูนกยูงนะครับ โอ้โห สวยสวยๆครับทุกคนนี่ครับ ยืนเต็มครับ ด้านนี้เป็นสาวหมวยทั้งนั้น โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่ครับ ด้านนี้เยอะจริงๆครับ สุดยอดเนาะวันนี้ก็แทบจะไม่มีคนไทยนะครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เพราะว่าวันนี้ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เนาะวันนี้ก็คิดว่า แทบจะไม่มีคนไทยนะครับวันนี้ งามเด้ครับ ด้านตรงข้ามก็เป็นพระปรางวัดอรุณครับ โอ้โห สวยสวยครับ โอ้โห สวยจริงๆ ด้านนี้ก็เต็มเต็มครับทุกคนนี่ครับนี่ครับ ลายเพิงเนาะนี่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ด้านตรงหน้าก็เป็นเรือสำราญครับ เรือเจ้าพระยาปรินเซสครับ โอ้โหเรือบ้าใหญ่ครับ เรือเจ้าพระยาปรินเซสครับคนเต็มเนาะเพิ่นก็มาล่องเรือครับ โอ้โห สุขใจสุขใจอีกแล้วเช่นเคยครับ นี่ครับ วันนี้เต็มเต็ม ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆครับแต่ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเสียแล้วครับพี่น้องนี่ครับ หลายเพิ่งน้อยนี่ครับโอ้โหวันนี้สุดๆวันนี้ สวยสวยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆวันนี้ โอ้โห นี่ด้านนี้ก็เต็มเต็มครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ครับเป็นสาวหมวย ด้านพูนก็คือวัดกัลยาเนาะก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์เป็นว่าอยากให้บรัฐพาไปเที่ยวที่วัดกัลยานะครับ ก็ขอพาไปทริปหน้านะครับเดี๋ยวทริปหน้าจะขอพา เอฟ ซี ไปเที่ยวที่วัดกัลยาครับไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อโตซัมปอกงเนาะด้านพูนครับวัดกัลยานะครับ แต่ทริปนี้ก็ขอพามาชมวิวพามาชมความงามนะครับทุกคนนะครับ โอ้โหท้องฟ้ายามเย็นสวยสวย วันนี้เต็มเต็มเป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับ แต่เพลงเสียงดังซะเหลือเกิน <laughs> เพลงเสียงดังซะเหลือเกิน โอ้โห นี่ครับด้านทางเข้านี้ก็กำลังหลั่งไหลมาครับอ๋อวันนี้ก็มีน้องนักศึกษาเนาะ วันนี้ก็มีคนไทยอยู่นะครับวันนี้นึกว่าไม่มีคนไทยเนาะนี่ครับด้านนี้ก็เป็นน้องนักศึกษาไทยครับ ตื่นเต้นครับพี่น้อง <laughs> ตื่นเต้นหลายครับตอนนี้ก็ ลิ้นพันครับนี่ครับ สวยสวยท้องฟ้ายามเย็น โอ้โห ช่างเหมาะเจาะเนาะ ซอยประตูนกยูงกับวัดอรุณในยามเย็นนี้สร้างเข้ากันซะเหลือเกินครับพี่น้อง นี่ครับ ช่างลงตัวช่างเหมาะเจาะ โอ้ยเนาะ <laughs> เปิดเพลงเสียงดังซะเหลือเกินครับ ด่านพูนก็เป็นอรุณริเวอร์ไซด์บางคนก็จะขึ้นไปชมวิวครับ อรุณริเวอร์ไซด์ สวยสวยๆครับทุกคนนี่ครับ ยืนเต็มครับ ถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญเด้อขอเชิญ เอฟ ซี ถ้าเพิ่มมาเมืองไทยเนาะถ้าใครมาย่านนี้ก็ขอเชิญครับ ขอเชิญมาหาชมวิวครับ อยู่ที่ซอยประตูนกยูงนะครับ นี่ครับพี่น้องเรือบอกใหญ่ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ Royal Galaxy Cruise ครับพี่น้องนี่ครับบอกใหญ่ครับ ความยาวนี่ก็คิดว่าน่าจะเกือบแปดสิบเมตรครับนี่ครับโอ้โหเป็นเรือสามชั้นครับนี่ครับ ป๊าดคนมาล่องเรือเนาะพี่น้องนี่ครับมาเที่ยวเมืองไทย มาล่องเรือในยามเย็นเนาะนี่ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยอย่างสวยงามครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห แต่งชุดไทยอย่างสวยงามเป็นสาวหมวย อืม สวยสวยครับทุกคนครับ นี่ครับ <laughs> งามเด้ครับเป็นสาวหมวยแต่งชุดไทยครับ โอ้โหสวยสวยสวย แต่ถ้าเอาเสียงเพลงลงสักหน่อยคงจะดี ตอนนี้เสียงเพลงดังซะเหลือเกินครับ <laughs> หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เด้อครับ นี่ครับ มุมนี้สวยงามครับทุกคนเริ่มค่ำเนาะ เริ่มค่ำแล้วทางพระปรางวัดอรุณก็เปิดไฟครับ โอ้โห สวยสวยๆครับนี่ครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ ตอนนี้ก็เข้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วห้าแสนกว่าคนนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วห้าแสนกว่าคน นับถึงวันที่ห้ามกราคมสองห้าหกแปดนะครับ แต่วันถ่ายคลิปนี้ก็คือวันที่เก้ามกราคม สองห้าหกแปดก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงหนึ่งล้านคนเนาะ เก้าวันก็น่าจะใกล้เคียงหนึ่งล้านคนครับ เป็นบ่าวฝรั่งเป็นสาวฝรั่งพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ภาพบรรยากาศแบบนี้ต้องที่เมืองไทยเท่านั้นครับ โอ้โห สวยงาม มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับทุกคนนี่ครับเห็นบอเห็นบอนี่ครับ สวยสวยๆเนาะนี่ครับ ตรงนี้ก็ให้มาชมฟรีเด้อตรงนี้ก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองครับ ว้าว โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เขามารับชมครับถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ พี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ไม่อยากกลับเลยครับอยากอยู่นานๆครับ <laughs> มันงามเนาะพี่น้องนี่ครับสวยงามครับภาพยามเย็นนี่ครับนี่ครับ โอ้โหเป็นหนุ่มตีเป็นสาวมวยทั้งนั้นครับตรงนี้ก็ น่าพาแฟนมานะครับ โอ้โหสวยสวยครับ ภาพยามเย็นนี้ สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย